โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มาดูเจ้าตัวที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะ ได้ไม่นานไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ ก็คือ E&C 1202 นะครับ หรือ Glock 34 TTI John Wick 2 Combat Master นะครับผมมือหนึ่งตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,200 แล้วแต่ร้านขายนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพ 99% อีกแล้ว เปิดราคาอยู่ที่ 2,400 บาท พร้อมเล่นก็ 2,400 5 6 7 2,700 นะครับ อาจจะถูกกว่ามือหนึ่งเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวปืนเปล่าประมาณสัก600 ถึง 800 บาทนะครับ แล้วแต่นะเพราะแล้วแต่มันเป็นมีสองราคานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแล้วเข้ามานะครับ แล้ว มีหลายๆร้านที่เป็นร้านขายมือหนึ่งเนี่ยเขาเคลมว่าสไลด์ลื่นแบบไม่ต้อง up bearing นะครับ มาดูกันว่ามันลื่นจริงไหมนะครับ เพราะว่าผมก็คันมานานแล้ว อยากรู้แต่ผมเป็นคนที่ รอตัวมือสองที่ยิงช้ำๆแบบยิงมาบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็มาลองดูว่ามันลื่นจริงไหมนะครับ ก็เลยแม่พอดีได้มาแล้ว ผมก็เลยคิดว่า ต้องดูซะหน่อยแล้วนะครับ อ่ะเปิดกล่องกัน เปิดกล่องมาก็มีคู่มือยังอยู่นะครับ คู่มือนะฮะ ตัวปืนแมกกาซีน2อย่างนะครับผมปึ๊บ แอบตัวปืนก่อนนะครับให้แอบกล่องขอไปตัวปืน นะครับผม นี่คือแม็กอยู่ในตัวปืนนะครับ สภาพแม็กนะครับโอ้โห สภาพกริบเลย มีรอยนิดหน่อยนะครับ สภาพใหม่มากนะครับผม สภาพแบบ9ตีไป 99 เลยเพราะมีรอยท่อนอกนิดเดียว เรียบร้อยนะครับ ตัวปืนนะครับผมโอ้โห ไง เนี่ยมีรอยแค่เนี้ยคือรอยตรงเนี้ยเป็นเรื่องปกติของกล็อกนะครับ เพราะว่าเวลายิงเขามุดลงไปเนาะแต่ผม ใหม่จริง โอ้ยิงลายแบบ ไม่รู้ขอลิขสิทธิ์มาป่ะนะไม่ชัวร์นะครับเพราะตามข้อมูลก็ไม่มีบอกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่ด้วยแน่คือมันเป็นโมเดล นะ สวยนะครับสวย โลโก้ก๊อกมาเลยนะครับ นี่ก็ Taran Tactical Innovation นะครับข้างบนเป็นสกรีนลาย Taran นะครับศูนย์หน้าหลังเป็นแบบแต้มสีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Combat Master สกรีนลายทั้งหมดนะครับสกรีนลายนะสภาพใหม่กริบนะครับ ตัวนี้นะ โอ้ยสวยมากสวยมากสวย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 นะครับ สวยจริงนะครับ อันนี้ก็เป็น safe ของเขานะใครที่ซื้อปืนมือหนึ่งนะครับ มือสองอ่ะมือสองมันแล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ามือหนึ่งเนี่ยจะมีบางกล่องที่มันโดดมา safe แบบนี้เพราะว่าบางทีผลิตจากโรงงานเขาวางแป้นมันเขาอาจจะวางต่ำถึงเวลาประกอบมันอาจจะติดหรือบางทีเขาอาจจะทดลอง safe แล้วเขาพอ safe ได้ปุ๊บเขาลืมเอา safe ขึ้นก็จะติดล็อกถ้ามีติด safe อยู่นะครับแนะนำว่าให้ปลด safe ก่อนนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ safe นะเห็นไหม อันนี้ลั่นไกไปแล้วมันจะ safe ไม่ลงแต่ถ้า reset ไกปุ๊บ เขาจะ safe ลงทันทีนะครับก็ให้ดูกันนิดนึงนะครับนะจะได้ไม่พลาดกัน นะฮะมาดูความลื่นของสไลด์กันดีกว่านะครับไหนๆก็ได้มาตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเคลมว่าสไลด์ลื่นๆนะครับ เฮ้ยลื่นจริง เฮ้ย ขออภัยนะครับมันจะมีรอยเพิ่มนิดหน่อยนะขออภัยนะ ผมต้อง recheck เรื่องความลื่นนะครับ อุ้ยโคตรลื่นเลยลื่นกว่าถ้าเป็นนับเป็นปืนเดิมนะครับลื่นกว่า WE อีกนะครับแต่เรื่องความแม่นยำก็ไปดูกันเอานะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันลื่นมากนะครับลื่นกว่า WE เยอะเลย นะครับถ้า up bearing ถ้าเป็นรุ่นเปรียบเทียบรุ่นเก่าแล้วกันนะครับรุ่นเก่าผมว่ารุ่นเก่าของ ENC ที่เป็นล็อตหลังที่ยังไม่ใช่รุ่นเข้าใหม่เนี่ย สไลด์ยังไม่ลื่นเท่านี้เลย ยังมีอาการสะดุดด้วยนะครับต่อให้เป็นปืนเดิมที่แบบเพิ่งแกะกล่องนี่คือลื่นมากนะครับ โคตรลื่นเลยดูดิ ถ้า สไลด์ลื่นไม่ลื่นสังเกตยังไงนะครับท่านใดเล่น ENC รุ่นเก่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นก๊อก17 19 หรือใดๆก็ตามของ ENC นะครับท่านลองดัน แล้วค่อยๆปล่อย มันจะมีอาการสะดุดเล็กๆนะครับนี่ดันแล้วค่อยๆปล่อย เนี่ยไม่สะดุดเลยโอ้โคตรดีอ่ะทำดีมากนะครับแต่อนาคตผมไม่รู้ว่าต้อง up bearing ไหมนะต้องรอ เพราะปืนเพิ่งเปิดตัวอายุการใช้งานบางคนคงเล่นไม่เยอะนะครับ เนี่ยไม่มีอาการสะดุดเลยนะครับดูดิ เนี่ยเฮ้ยดี อู้ แนะนำใครเล่น ENC เอาเป็นรุ่นใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาเปิดตลาดได้ไม่นานแนะนำอันนี้ผมแนะนำเลยใครจะเล่น ENC นะครับแต่เรื่องความแม่นยำอาจ จะยังไม่โอเคแต่ถามว่าท่านชอบความลื่นของสไลด์ความ smooth ของมันเนี่ยแนะนำ ENC รุ่นใหม่ นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมานะราคาอาจจะแอบ เรียกอะไรอ่ะถ้ารุ่นใหม่ๆอาจจะแอบแรงไปนิดนึงนะครับแต่ผมด้วยความรู้สึกผมว่าเฮ้ยถ้ามันทำออกมาแล้วดีแบบเนี้ยโอเคนะครับเพราะว่า ราคามันอาจจะแรงกว่าไซส์ปกติไปหน่อยนะครับนะอาจจะแรงกว่าไซส์ปกติไปหน่อยแต่ผมว่าโอเคนะรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็นออกมาตัวเป็น MOS บ้างเป็นตัวธรรมดาบ้างอะไรเงี้ยที่เป็นแบบรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาจัดเลยครับผมบอกเลยคุ้ม โหถ้าจะลื่นขนาดนี้นะพ่อหนุ่ม อุ้ยลื่นปื๊ดนะครับไม่จำเป็น up bearing ด้วย นะครับผมมาดูข้างในกันนะครับ ตะลึงในความลื่นเหมือนกันนะเนี่ยเจ๋งจริงเลย นี่เลยข้างในโอ้โห มีใครให้ใหม่กว่านี้ไหม ใหม่กว่านี้ก็ต้องมือหนึ่งแล้วนะ โคตรใหม่เลยอ่ะโคตรใหม่โคตรใหม่ยอมรับเลยว่าใหม่จริงใหม่จริงนะครับ นี่เลยนะครับถอด เนี่ยมีรอยแค่นี้ท่อ ถอดง่ายมากนะครับปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วข้างในยังใหม่เลย ลองจริงปะไม่ต้องล้างเลยก็ได้ไม่ต้องฉีดซิลิโคนเลยยังได้เลย ใหม่เกินพอหนุ่มเอ้ยจะได้ไปนี่ น้องๆมือหนึ่งเลย นะครับ เพิ่งรุ่นเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับแต่ผมการันตีเลยว่าถ้าใครจะเล่น ENC นะครับแนะนำเป็นรุ่นเจนที่เปิดตัวใหม่ นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับราคาก็อาจจะแอบแรงไปนิดนึงนะ เพราะว่าราคามันถ้าเปรียบเทียบแล้วราคาอาจจะถูกกว่า WE นิดนึงนะครับเรื่องความคงทนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทนกว่าไหมแต่ ผมว่าก็พอประมาณนะครับแต่ผมว่า feeling การยิงเนี่ยอาจจะไม่เท่า Army เท่าไหร่นะถ้าเรื่องเป็นรุ่นคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นไหมนะที่ออกมาพร้อมกันแต่เรื่องความลื่นเนี่ย เอาง่ายเป็นเกรดราคาเป็น เรียกอะไรผลิตในประเทศเดียวกันที่ smooth มากๆนะครับเรื่องสไลด์ smooth จริง smooth criminal แต่เต้นเลยทีเดียวเชียว smooth criminal กันเลยนะครับไมเคิลแจ็คสันนะ smooth จริง smooth จริงใครจะเล่นมือหนึ่งนะครับแนะนำเป็นตัว gen ใหม่ๆนะครับเพราะว่า สไลด์เขาลื่นหัวแตกจริง อันนี้ คืออย่างที่ผมบอกครับอะไรที่ผมไม่เคยลองผมจะไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าระบบลื่นจริงไหมอะไรจริงไหม นะครับแต่ผมได้ยินสรรพนามตั้งแต่มันเข้ามาแล้วว่าร้านมือหนึ่งที่เขารีวิวกันเขาบอกว่า สไลด์ลื่นมากนะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนระบบมาดีขึ้นนะครับโอ้โหแต่ก็เกินคาดไปนิดนะไม่คิดว่ามันจะลื่นขนาดนี้นะครับถ้าเป็นตัว gen เก่าๆรุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาผลิตออกมาก่อนที่รุ่นใหม่จะนำเข้ามาเนี่ย ยังมีอาการดึงเบาๆแล้วสไลด์สะดุดด้วยนะครับ ต่อให้ปืนใหม่โรงงานก็สะดุดนะ แต่นี่คือแบบ โอ้โหแกะกล่องมาแบบ คือปืนรุ่น gen เก่ายังมีอาการสะดุดของสไลด์อยู่นะครับต่อให้เป็นเพิ่งซื้อจากโรงงานจะมีการสะดุดกึกกึกเล็กๆนะครับให้เรารู้สึกได้เวลาเราปล่อยสไลด์เบาๆนะครับแต่พอเป็น gen ใหม่ปุ๊บนี่ขนาดปืนผ่านการยิงมาแล้วประมาณ10นัดนะครับก็ยัง ลื่นปลื้ดนะครับ อ่ะหงายมากดกดกด ปึ๊บใส่กลับ โอ้โหยิ่งโดนจระบีขาวเข้าไป นุ่มเกินพ่อนุ่ม ดูทิ้งผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ มันจะไม่มีอาการสะดุดอะไรเลยนะค่อยๆปล่อยนะครับผม จะค่อยๆสุดให้มันช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ เนี่ย ไม่มีอาการสะดุดเลยนะครับผมกล้าพูดเลยว่าเนี่ย ไม่มีสะดุดท่านลองทำแบบนี้ดูที่ไทยเล่น WE ที่ยังไม่อัพแบริ่งนะอัพแบริ่งแล้วก็ยังมีอาการสะดุดเล็กๆเช่นกันนะครับ ของ WE ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามนะ ที่เป็นจำเป็นต้องอัพแบริ่งอ่ะ แต่เนี้ยคือถ้าอยากรู้สะดุดไม่สะดุดท่านใดซื้อปืนใหม่ที่เป็นค่าย E&C นะครับที่เป็นยังเป็น gen เก่าที่ไม่ใช่เปิดตัวล่าสุดแล้วก็ Bell Army แล้วก็ WE นะครับให้ลองทำแบบนี้นะอยากรู้ลื่นไม่ลื่นนะครับ เนี่ยให้กำไว้แบบเนี้ย แล้วค่อยๆเอามือให้กดกระโต๊ะด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไหลช้าๆเนี่ย ไม่สะดุด ดีมากนะครับแต่เรื่องความแม่นยำก็ว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว E&C Glock 34 ทารางนะครับ เป็นตัวน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน นะครับก็จะมาทดสอบยิงให้ท่านดูกันนะครับ เขาเคลมว่าสไลด์ลื่นก็ลื่นตามอย่างว่าครับลื่นหัวแตกเลยนะไม่ต้องอัพแบริ่งก็ช่วยได้นะนี่ผมบอกอธิบายไว้ต้นคลิปนะครับเขาทำมาดีมากนะครับถือว่า เขาแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับเพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี้ยเรื่องสไลด์ลื่นเนี่ย สไลด์เขาจะสะดุดอยู่ในบางจังหวะตอนเราเล่นนะครับแรกๆมันจะมีอาการฝืดเล็กน้อยแต่รุ่นนี้เขาปรับมาใหม่หมดถือว่าเขาทำได้ดีมากนะครับอุ้ยแก้ไขแล้ว ใครได้ไปตัวนี้สภาพมือหนึ่ง น้องๆมือหนึ่งแล้วกันถ้าไม่นับผมยิงนะ นะครับ แก๊สนะครับวันนี้แก๊สส้มเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ลูกน้ำหนัก 0.20 นะครับไซส์มาตรฐาน ใส่ลูกแล้วนะครับอัดแก๊สแล้ว จุ ลืมสาธิตให้ดู ผมก็จะสาธิตให้ดูไม่เป็นไรลูกขึ้นซ้อนเดี๋ยวผมเขย่าออกได้ ก็คือนะครับ ใส่แม็กแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าลูกหมดสไลด์แขวน นะครับถ้าลูกหมดสไลด์แขวนแบบนี้เวลาจะใส่สไลด์ใส่แม็กใหม่นะครับไม่ต้องตบแม็กย้ำนะไม่ต้องตบแม็กใส่ไปเฉยๆปุ๊บแค่นี้แล้วก็ดึงสไลด์เอาปั๊บนะครับแล้วให้มันลงก็แค่ดึงสไลด์มันก็ลงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปตบ action เท่ๆตบปุ๊บเดี๋ยวขาเตะลูกหัก นะครับเนี่ยมันอย่างเงี้ยอันนี้ผมพอดีขึ้นสไลด์ไปแล้วนะครับผมก็ดึงสไลด์ลงสไลด์มันเบามากนะครับ แค่นี้มันก็ลงแล้ว นะครับไม่ต้องไปตบแม็กอะไรให้มันมากมาย เดี๋ยวพังนะครับ อ่ะ 343 357 357 เกือบ360เนี่ย แรงอยู่นะใช้แก๊สส้มถ้าใช้แก๊ส ED 1000น่าจะอยู่ประมาณ340 350นะครับโดยประมาณนะ อ่ะไปดูความแม่นยำกันกับเจ้าตัวก๊อก34โอเคมา เป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ15เมตรนะครับ เป้าใหญ่ล้มไปแล้วนะครับ โอ้ ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าเป็นเป้าเล็กนะครับ โอเคต่อไปดูระยะ10เมตรนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับ โอ้10 เมตรถือว่าแม่นนะ โอเคครับยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับอันดับต่อไปนะครับเราแม็กออกก่อนเลย อันดับแรกนะครับหลังจากยิงเสร็จแล้วเอาแม็กออกก่อนแก๊สในแม็กมี แก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวนะครับไม่ต้องเอาแก๊สออกนะครับผมถ้าเราในกรณีที่เรายิงไปบ้างแล้วแต่ถ้าเราเล่นจนแก๊สหมดนะครับแบบอยากลองคุณภาพว่า1แม็กยิงได้กี่นัดถ้าเป็นปืนใหม่ๆเลยเนี่ย แบบ O-ring ยังไม่ฟีบอ่ะหรือว่าบางทีบางรุ่น O-ring มันถ้าเราดูแลดีมันก็ไม่ฟีบนะครับมันก็ยิงได้อยู่ประมาณ30นัดนะครับโดยประมาณนั้นแล้วแต่สภาพอากาศแต่ถ้าอากาศร้อนนะได้ถึงแต่ถ้าอากาศเย็นหน่อยช่วงฝนตกอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ นะ นะครับบางคนอยากเค้นคุณภาพก็ใส่เต็มแม็กซัดดูสัก2แม็กก็แล้วแต่ถ้าหมดแล้วเราก็เติมถ้าจะเลิกเล่นก็อัดแก๊สเข้าไปเพิ่มนะครับแต่ถ้า ยิงแล้วยังเหลือลูกเหลือแก๊สอยู่เราก็ไม่ต้องเอาออกนะครับคาไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ ดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับ ไม่ให้ใช้ตบคันแขวนนะอย่าลืมนะครับไม่ให้ตบเราให้ดึง แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับแล้วก็อย่าลืม reset ไกด้วยนะครับเพื่อเป็นการ save สปริงสะพานไกอ่ะ มาบอก feel ตัวนี้นิดนึงนะครับสไลด์อันนี้ผมพูดในคลิปนี้เลยนะเพราะต้นคลิปผมอธิบายเรื่องสไลด์ไปแล้วมาอธิบายเรื่อง feeling การยิงนะครับ feeling การยิงตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าไกหนักกว่าเดิมรุ่นก่อนค่อนข้าง เยอะนิดนึงใช้คำว่าไม่เยอะไม่ได้ใช้คำว่าหนักกว่าเดิมนิดนึงในความรู้สึกผมอะไกหนักกว่า WE เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะถ้าท่านใครเคยเล่น E&C รุ่นเก่าๆ รุ่นก่อนที่เป็น gen ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเนี่ยก็อาจจะรู้สึกถึงว่าไกมาเล่นตัวใหม่ๆไกอาจจะหนักนิดนึงนะครับเพราะความรู้สึกผมอะว่าไกมัน ใช้แรงเพิ่มเยอะกว่าเดิมนิดนึง นะครับผมนะก็เผื่อท่านใดจะไปซื้อมือหนึ่งมาแล้วลองดูแต่ในความรู้สึกผมว่าไกมันหนักกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะยังไม่ได้หนักเท่า GSK หรือว่าหนักเท่าของหลายๆค่ายที่ไกหนักๆผมว่านี้ก็ไกหนักหนักแต่ไม่ได้หนักมากหนักกว่าเดิมนิดนึง นะครับโอเคนะครับเล่นบีบีกันนะครับอย่าลืมล้างทำความสะอาดกันด้วยนะครับผมต่อให้ท่านเล่น แล้วไม่ล้างยังไงก็พังต่อให้ล้างยังไงก็พังครับ 100% พังแน่นอนแต่แค่ การดูแลรักษาช่วยยืดอายุการใช้งานของวัสดุนะครับทำให้ปืนอยู่กับเราได้นานขึ้นไม่พังไวนะครับเล่นแล้วก็ถนอมและดูแลเขานิดนึงครับเขาจะได้ไม่พังเนาะ นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรานะครับและ bkairsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับ